สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมไอ THORAUTO กันอีกแล้วเช่นเดิมเนี่ยฮะสำหรับวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่เดิมนะครับที่บริษัท THORAUTO ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับผมเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะฮะวันนี้นะครับวันนี้นะครับบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะครับมีรถที่ลดราคานะครับ จากราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับลดไปถึง หนึ่งแสนสามหมื่น บาทถ้วนนะครับใครที่ตามหารถรุ่นนี้อยู่ครับ Honda Accord Gen สิบ นั่นเองนะครับผมรุ่น หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์จากป้ายแดงนะครับผมปลดระวางมาไม่หลักหมื่นโลเท่านั้นนะครับจากราคาปีที่แล้วฮะผมขายอยู่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตอนนี้นะครับผมทำโปรโมชั่นลดราคาไปถึง หนึ่งแสนสามหมื่น บาทถ้วนนะครับเหลือเพียง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมใครที่หาอยู่ห้ามพลาดเลยครับรถสวยน็อตไม่มีแกะสักจุดนะครับเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดตัวรถพร้อมกันเลยนะครับผม คันนี้ครับ Accord Gen สิบ โฉมหน้า Minor Change สวยๆหล่อๆครับเป็นรถระดับผู้บริหารใช้งานที่เป็นรถอ่าที่เป็นรถเก๋งซีดานสี่ประตูทรงสปอร์ตครับกระจังหน้าโครเมียมเส้นใหญ่หนึ่งเส้นครับมาพร้อมกับโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะครับส่วนตัวช่องลมเนี่ยจะเป็นแบบรังผึ้งนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยสีดำเงาเมทัลลิกนะครับสวยมากนะครับผมบอกเลยว่าสวยมากโฉมหน้าแบบหล่อสปอร์ตมากๆเลยนะครับผมและในส่วนของชุดโคมไฟหน้านะครับเป็นชุดโคมไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะตัวนี้จะเป็น Full แอล อี ดี เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟอ่าหน้าไฟต่ำไฟ Daytime Running Light นะครับอยู่ในโครมเดียวกันเลยนะครับผมนะบอกเลยว่าสว่างมากนะครับส่วนล้อและยางครับคันนี้จะเป็นล้อแม็กตรงรุ่นนะฮะล้อแม็กตรงรุ่นเลยนะครับปัดเงา two-tone นะคันนี้เนี่ยเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับแม็กห้ารูดิสเบรกสี่ล้อครับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะได้ยางโยโกฮาม่าด้วยนะครับคันนี้ ปียี่สิบเอ็ดนะครับปลายปีนะรหัสยาง สองสองห้าทับห้าศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด ครับมาดูดอกยาง ดอกยางเหลือๆเลยครับผม นะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยปะครับผมส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นสี two-tone ครับสีดำตัดกับสีเบจด้านในต้องบอกว่าหรูมากครับผมตกแต่งด้วยลายไม้ด้วยนะครับแล้วก็กว้างมากๆเลยส่วนโครงสร้างครับเม็ดอาร์ตโรงงานเม็ดอาร์ตกระดูกงูโรงงานครับสวยๆเนียนๆอยู่ครบทุกเม็ดแบบนี้ครับ สำหรับด้านหลังครับรูปโฉมโฉบเฉี่ยวทรงสปอร์ตแบบนี้นะไฟท้าย Full แอล อี ดี เช่นเดียวกันครับไฟทับทิมจะอยู่ที่ด้านล่างนะจะเป็นแบบสไตล์แนวยาวแล้วนะครับโดยปกตินะจะอยู่ด้านล่างจุดนี้เนาะแต่ว่าตัวนี้เขาก็เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นอยู่ที่ด้านล่างเช่นเดิมนะแต่ว่าจะขึ้นมาหน่อยแล้วก็จะเป็นแบบแนวยาวสวยๆครับผมกล้องถอยหลังติดมากับตัวรถครับผมแล้วก็สปอยเลอร์ด้านบนเนี่ยจะเป็นอาจจะจะไม่ใช่เป็นชุดแต่งแล้วนะครับจะเป็นชุดแต่งเนื้อเดียวกับตัวฝากระโปรงท้ายเลยนะครับอันนี้ก็ดีนะครับผมนะแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ให้ครบถ้วนมาดูห้องเก็บของครับกว้างๆเลยนะครับมีถาดยางให้เรียบร้อยครับและที่สำคัญเนี่ย เบาะด้านหลังแถวที่สองเนี่ยสามารถพับได้นะครับเราดึงตัวนี้นะครับดึงตัวนี้นะครับแล้วก็สามารถพับเบาะได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นข้อดีอีกหนึ่งอย่างของ Honda Accord ครับปึ๊บนะครับขออนุญาตเข้ารถเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนะครับให้ชมกันนะ ทีเดียวติดครับไม่มีปัญหานะครับออปชั่นที่ประตูก่อนละกันนะครับประตูเนี่ยจะเป็นสีดำนะตัดกับสีเบจนะครับที่พักแขนจะเป็นหนังด้านข้างเป็นหนังครับกระจกเป็นออโต้มีระบบ central lock กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าครับผมแล้วก็ memory เซตเบาะได้ถึงสองเซตนะครับผมนะตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามเช่นเดิมครับปุ่ม Engine Start กันลื่นไถลมีให้ครบถ้วนครับส่วนพวงมาลัยจะเป็นทรงสปอร์ตสามก้านนะครับก็เป็นพวงมาลัย full multifunction เลยมี cruise control ครับมี Paddle Shift ครับ ด้านซ้าย control เครื่องเล่นเครื่องเสียงได้ครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์ได้ครับส่วนเรือนไมล์ครับของเดิมโรงงานแบบดิจิตอลไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โลครับไมล์แท้ตรวจสอบได้นะครับผมส่วนหน้าจอตรงกลางของเดิมของแท้จากโรงงานติดมากับตัวรถครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนด้วยนะครับผมตัวนี้ก็สวยๆเลยนะส่วนแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้ดูโอห้องซ้ายห้องขวาครับผมนะแล้วก็มีช่อง power outlet ด้านล่างให้หนึ่งช่องครับช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ช่องเก็บของนะตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ ซี วี ที เรียบร้อยแล้วนะครับมีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะครับมี Eco Mode ให้ด้วยนะครับแล้วก็เบรกมือก็เป็นไฟฟ้ามีเบรกโฮให้นะส่วนตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานติดมากับตัวรถครับสีเบจสภาพสวยๆสมบูรณ์ไม่มีรอยยับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผมแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยคันนี้มีแอร์แบ็กทั้งหมดเจ็ดใบเลยนะครับรอบตัวรถนะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับพื้นที่เหลือเยอะมากนะครับเมื่อกี้คือผมนั่งด้านหน้าเนี่ยพื้นที่ก็เยอะแล้วนะครับผมผมก็คิดว่าเออด้านหลังเนี่ยเขาดันเบาะลงมาหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่ใช่นะครับคือด้านหลังกว้างมากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ Honda Civic เนี่ยความกว้างของด้านหลังของ Honda Accord เนี่ย เหนือกว่าเยอะเลยนะครับต้องบอกว่าเหนือกว่าเยอะเลยนะครับก็เหมาะสมแล้วนะครับที่เป็นรถระดับของผู้บริหารใช้งานนะครับผมนะแอร์ตู้หลังมีให้ครบถ้วนครับเย็นๆฉ่ำๆเลยนะที่พักแขนมีให้ที่วางแก้วมีให้ครับผมแล้วก็เบาะด้านหลังพับได้ด้วยนะครับผมนะส่วนหลังคาเดิมฝ้าเดิมครับสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีรอยเปิดไม่มีรอยขาดนะครับผมไม่มีรอยขีดเขียนนะเบาะด้านหลังก็สภาพสมบูรณ์ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีร่องรอยของการนั่งหรือว่าการใช้งานเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดู body ด้านหน้ากันครับส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับเป็น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับ Earth Dream Technology เครื่องยนต์ วีเทค Turbo นั่นเองนะครับคันนี้ก็เป็นเครื่อง อ่าพันห้านะครับสี่สูบเดิมโรงงานนะครับ แต่แรงม้าสูงมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเทอร์โบคู่นะครับผมสูงกว่าอ่าต้องบอกว่าแรงม้า Accord เนี่ยสูงกว่า Honda Civic ที่เป็นเครื่องพันห้าเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเทอร์โบคู่เลยนะครับผมแรงกว่าให้แรงม้าแรงบิดสูงกว่านะครับผมเครื่องยนต์เดิมครับ หัวน็อตรอย คิว ซี รอย mark โรงงานชัดเจนครับ สะอาดสะอาดแบบนี้ครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึม ระบบเบรก เอ บี เอส ครับ ดิสเบรกสี่ล้อ โครงสร้างเบ้าโช้คเดิมหมด รอยซีลเดิมหมดครับผม ลานด้านในน็อตเดิมครับ ฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีถอดครับ แก้มซ้ายขวานะครับคานหน้าไฟหน้าเดิมหมดเลยของแท้โรงงานครับ และที่สำคัญตัวรถประวัติศูนย์นะครับ สามารถตรวจสอบได้เลยที่ศูนย์ Honda นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่ครับสำหรับ Honda Accord Gen สิบ ครับ คันนี้ลดราคาถึง หนึ่งแสนสามหมื่น บาทถ้วนนะครับ เปิดขายอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สนใจติดต่อสอบถามเบอร์โทรใต้คลิปด้านล่างมามาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ฮะผมไอ THORAUTO ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ